ทำอะไรอยู่ ละเมอเพ้อ พบอยู่แม่นเกาะ
แล้วตัวไม่มีฝันก็
มี เราอยากเป็นคนรวย อยากมีเงินเยอะเลย เพราะถ้าเรารวยนะ โลกก็จะใจดีกับเรา
รู้ได้ไง เรามีหรือไม่มีก็ไม่มีใครใจดีกับเราอยู่แล้ว ยกเว้นตัวเราเอง
แล้วไอ้ที่ทำทำอยู่ไม่ได้อยากรวยหรือไง
ก็อยาก อยากมีความเป็นอยู่ที่ดี อยากมีชีวิตที่ดี เห็นไหมเราไม่ได้อยากอยู่แบบนี้ตลอดไปสักหน่อย
ก็แสดงว่าจุดมุ่งหมายเดียวกัน
แม่นแล้ว
ต้องอักแบบนี้ปะวะ
เออขอโทษนะครับ ที่นี่ใช่บ้านยายรสหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ มาหายายมีธุระอะไรเหรอคะ
อ๋อผมอักนะครับ เป็นนักเขียนครับ
ผมเต๋อนะครับ เป็นตากล้องเพื่อนอักครับ
คือว่าพวกเราไป research ข้อมูลมาครับว่าที่อำเภอเนี้ยมีหมู่บ้านมอญยุคธราวดี พวกเราก็เลยอยากจะทำหนังสือขึ้นมาสักเล่มอะครับ
ใช่ครับพวกผมก็เลยอยากสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับยายรสนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นคนที่เก่าแก่ที่นี่มากๆเลยครับ
โอ้ งั้นทำเกี่ยวกับอาหารไหมคะ ถ้าเรื่องอาหารเนี่ยปรึกษาพวกเราได้เลยนะคะ
อ๋อ ก็ได้นะครับ
ทำอย่างนั้นทำไมคุณยายไม่คุยกับคนแปลกหน้านะ
โอ้ตัวละคุยก่อนคนแรกเลย เรากำลังหา connection อยู่ ถ้าตัวอยากเปิดร้านอาหารน่ะ ต้องพึ่งคนพวกนี้แหละ เอางี้ไหมคะ เราจะให้ข้อมูลคุณ แลกกับที่คุณช่วยเขียนร้านอาหารเรา ให้ดังระเบิดระเบ้อเลยให้คนรู้จักด้วย
ก็ได้นะครับ
ปุ่มกัน จ้า พี่กยาน เรียกว่าลมก็ได้
เนี่ย เขาเรียกหมกหมอก หรือน้ำพริกหมอก เป็นเมนูป่าของชาวยักษ์รุ่น ที่กำลังจะสูญหายไป ตั้งแต่จำความได้อะยายก็ทำให้กินแล้ว หลายๆคนคงจะคิดว่ามันก็คงเหมือนห่อหมกทั่วไป ใส่โน่นใส่นี่ แต่ที่สำคัญนะ มันใส่ใจ เชื่อไหมว่าพี่เราอะ อยากเปิดร้านอาหาร เพื่อจะอนุรักษ์รสชาติของชาวเราไว้ เป็นฝันที่โคตรจะยากเลย แต่ใครจะไปรู้ล่ะ เพราะถ้าฝันได้อะ ก็ทำได้
อืม
เป็นไงวะ
อร่อยว่ะมึงลองดิ
พอดีอยากลองชิมข้าวหมกหมอกอะค่ะพอดีติดตามมาจากทางเพจแล้วก็ได้อ่านหนังสือเขาผ่านมาบ้าง
เอ่อข้าวหมกหมอก ข้าวหมกหมอกนะคะโอเคค่ะ
ที่นะคะ
นั่งรอสักครู่นะคะ
ได้ข่าวว่าคนเขียนโปรโมทร้านได้ทุนไปเรียนต่อถึงต่างประเทศแน่
เขียนดีอ่านเข้าใจง่ายขนาดนั้นน่ะ ไม่ดังก็บ้าแล้ว
เฮ้ย
ไม่โทรไปหาเขาบ้างล่ะ
เออได้ยินว่าไอพี่อักมันจะเรียนต่อต่างประเทศเลยนะเว้ย
จริงเหรอ
เออโทรไปขอบคุณเขาก็ยังดีนะเว้ย ฮัลโหล คิดจะไปไม่บอกไม่กล่าวกันเลยเหรอ คิดจะไปก็ไป คิดจะมาก็มา เราจะกลับมาอีกไหม
กลับมาสิ กลับมาแน่นอน
เธอคนเดียวเท่านั้นที่ใจต้องการ มอบให้เธอไปแล้วดวงใจของฉัน แม้ต้องนานสักเท่าไรตัวฉัน
จบแบบ happy ending สุด
ขอแค่เพียงวันได้ใกล้
เรายังเหลือคู่นะ
ไม่สนิทจะติดตลก โอ๊ย เอา
ในชีวิตฉัน ฉันอยู่รอจะบอกนะ
เอาขออีกรอบ